ศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เชื่อต่างคนก็อ้างพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแม้แต่ตำราก็อ้างใครก็อ้างตำราแต่พอพูดตามตำราก็ว่าปรมัตถ์ซะ แม้แต่ทุกวันนี้ยังมีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอย่างเงี้ยเห็นไหมยังมีสามขั้นเลย ถ้าจะพูดหลักของเหตุผลก่อนเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นก็มีบางคนไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะสองคนสองความคิดเหมือนเลขเก้าเนี่ยยืนอยู่ทางฝั่งหนึ่งเป็นเลขหกยืนอยู่เห็นอยู่ฝั่งหนึ่งเป็นเลขเก้าทั้งที่เลขตัวเดียวกันจริงไหมแม้จะเดินตามถนนเนี่ยเดินไปด้วยกันเนี่ยเดินหน้ากระดานไปสี่คนเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยยังมองไปคนละทางเลยเห็นคนละอย่างเลย นั่นแหละคือธรรม แต่จะเป็นอัตตาว่าตัวเองถูกตัวเองผิดอ่ะมันมันไม่ไม่ใช่มันไม่เป็นมัชฌิมา ธรรมะเนี่ยพูดมันต้องเป็นมัชฌิมามันต้องเป็นกลางๆไม่ใช่ไปตัดสินสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ว่าผิดว่าถูกถ้าเราสงสัยอยู่ไปตัดสินว่าผิดว่าถูกมันก็จะเป็นอัตตามันก็จะเกินไปเพราะมาตรฐานคนสติปัญญาคนมันต่างกันแม้แต่การนับถือศาสนานี่ก็ต่างกันศาสนาของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันศาสนาพุทธบางคนก็มาบวชบางคนก็ไม่บวชต่างคนก็พูดปากพร่ำเพ้อว่าเป็นคนรักศาสนาจริงไหมรักษาศาสนาแต่ก็ตำหนิติเตียนกันเพ่งโทษกันมันรักษายังไงอะ มีคลิปหนึ่งมีคนถามเรื่องพญานาครักษาศาสนาหลวงตาก็พูดว่าพญานาครักษาศาสนายังไง ต้องพูดด้วยหลักเหตุผล พญานาคนี่มีกี่ประเทศอ่ะในโลกเนี้ยพญานาคก็มีแต่ประเทศไทยพม่ากัมพูชาลาวทำไมพญานาคมาอยู่แต่ เอเชียเนี่ย มันไม่เป็นสากลหรอก ถ้าเรามองอะนะแล้วแล้วก็มีคนมาอธิบายว่าอ่าไม่ใช่อธิบายหรอกพยายามมุมมองว่าพระที่บวชมาบางคนก็ใจจิตใจต่ำกว่าโยมอันนี้มันก็ถูกต้องเพราะพระก็เอาคนทำเจตนามันต่างกันบุญวาสนาบารมีหรือนิสัยมันต่างกันนั่นเองโยมก็นิสัยชั่วก็มีเห็นไหม พญานาคก็มิจฉาทิฏฐิมีสัมมาทิฏฐิมีแม้แต่เทวดาก็ตามนี่คือหลักของสากลหลักแห่งความถูกต้องจริงๆอะนะ ความถูกต้องจริงๆคือมีหลากหลายมากเราต้องเปิดใจกว้าง พระมีพระกฎของพระโยมมีกฎของโยมต่างบอกว่าโอ้ยรักษาศาสนาจริงไหมแต่ก็มาตำหนิพระเจ้าพระสงฆ์ โดยรวมเลย เลยเป็นอัตตาว่าตัวเองอ่ะเป็นของเจ้าของศาสนารักศาสนาแต่เป็นผู้เดียวมันเป็นไปไม่ได้ศาสนาท่านจะนับถืออะไรก็ตามไม่นับถือศาสนาพุทธถ้าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถูกตามกฎของธรรมชาติก็สามารถพ้นทุกข์ได้นั่นแหละคือศาสนา เขาก็บอกว่าอุ้ยพญานาครักษาศาสนาพระเนี่ยนักบวชเนี่ยไม่ได้นับถือไม่ได้รักษาศาสนา นี่บางคนพูดถึงขั้นนั้นนะเราก็เลยถามว่า พญานาครักษาศาสนายังไงถ้าย้อนไปสมัยอินเดียเนี่ยสมัยพุทธกาลหรือตลอดมาจากพันถึงพันห้าร้อยปีเนี่ยหลังจากพุทธปรินิพพานเนี่ยช่วงนั้นพระเจ้าพระสงฆ์เราอยู่อินเดียเนี่ยเกิดสงครามขึ้นระหว่างพระเจ้ามูฮัมหมัดเนี่ยของอิสลามเนี่ย ยกทัพเข้าไปตีไปยึดอินเดียเนี่ยใช้ทหารแค่สองร้อยนะไปยึดกรุงมคธเนี่ยใช่ไหมแล้วพญานาคไม่เห็นมาต่อสู้เลย เขาก็จับพระไปฆ่าไปตีไปแกงจนศาสนาพุทธเนี่ยทำไมล่ะศาสนาพุทธถึงหมดจากอินเดียเพราะไม่มีนักบวชเพราะว่าถ้าไปใส่ชุดก้าพระกาสาวพัสทหารก็เห็นเขาก็จับฆ่า ก็ต้องหนีลงเรือกันมาหอบตำรับตำราหอบความรู้สึกมาตำราเขาก็เผาทิ้งหมดในอินเดียไม่ว่าวัดบาอารามไม่ว่ามหาวิทยาลัยราลันทาอะไรต่างๆเขาเผาทิ้งหมดทุกมหาลัยเจ็ดแปดมหาลัยถ้าดูประวัติศาสตร์เนี่ยจำไว้นะพระข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ที่ศรีลังกานักบวชเราถ้าไม่หนีก็ไม่ได้เพราะว่าศาสนาพราหมณ์มันไม่หนีก็ไม่เป็นไรเพราะมันอยู่บ้านมันก็เหมือนคนธรรมดาแต่พระเราถ้าไปถอดผ้าไปใส่กางเกงไปอยู่บ้านอยู่มันก็เหมือนกับสึกเพราะงั้นภิกษุสงฆ์เลยไม่มีเลยในอินเดียพศพันห้าร้อยเนี่ยประมาณเนี้ยนะกลมๆเลยพันห้าร้อยหลังพุทธปรินิพพานศาสนาพุทธหายออกจากอินเดียไปเลยตอนพันห้าร้อยเนี่ยยังไม่หายเท่าไหร่นะเพราะว่าคนแก่คนเฒ่าที่เคยอยู่ก็มีแต่พันหกร้อยเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยที่ยังไม่ตายคนแก่คนเฒ่าแต่พันเจ็ดร้อยเนี่ย คนอินเดียไม่รู้จักพระพุทธเจ้าไม่รู้จักศาสนาพุทธเลย จนกว่าพระที่ลงเรือหนีมาเนี่ย มาอยู่ศรีลังกามั่งก็มาเผยแพร่ทางศรีลังกาเข้ามาพม่าเข้ามาสุวรรณภูมิเข้ามาไทยมาทั่วไปไม่เห็นมีพญานาคมาด้วยเลย ถ้าไม่มีนักบวชล่ะ เนี่ยศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นลัทธิลังกาวงมาจากศรีลังกานะเถรวาทเนี่ยไม่ใช่มาจากอินเดียนะเพราะอินเดียไม่รู้จักแล้วที่ไปนับถือทุกวันเนี้ยขุดขึ้นทุกวันเนี้ยไม่ใช่คนอินเดียไปขุดนะศาสนาพุทธ เพราะอินเดียตกเป็นเมืองขึ้นของของอังกฤษนักโบราณคดีอังกฤษไปขุดค้นหาโน่นหานี่ก็ไปเจอพวกหลักฐานพวกนี้ขึ้นมา ก็เอาไปศึกษาตำราไปเอาเก็บไปไว้ จริงไหมก็เลยมีคนสนใจขึ้นมาชาวพุทธที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ต่างอย่างไทยเอ่ยศรีลังกาเอ่ยอะไรเอ่ย ก็ไปบูรณาการขึ้นไป ทำขึ้นโดยจิตศรัทธา เคารพในพระสัทธรรมในพระธรรมคำสอนถ้าไม่มีนักบวชล่ะไม่มีสักคนล่ะมันก็หมดสิ้นไปเหมือนอินเดียไง พุทธวจนะก็ไม่เห็นช่วยได้เลยพระไตรปิฎกเขาก็เผาทิ้งอยู่ถ้าไม่มีสาวกมาสืบต่อเนี่ยเอาฮะไม่มีนักบวชเข้ามาเนี่ยเอานี่ก็พูดเรื่องหลักเหตุผลนะถ้ามองให้เห็นอย่าใจแคบจริงไหมล่ะโจรได้มาสังคายนำมาแปลมาทำมาอะไรขึ้นมาใหม่ก็มาคัดขึ้นมาใหม่ไงเหมือนบางคนเนี่ยเอาอ่าถึงขั้นนะในในตำรานะที่มาพูดกันบอกว่ามีคนไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าอยากให้ย่อพุทธวจนะหรือพุทธพจน์เนี่ยหรืออ่าพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยให้ย่อสั้นๆได้ไหมพระเจ้าข้าว่างั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าสัพเพสังขารา ว่างั้น บางคนสอนกันขนาดนั้นเลยนะ ว่าไปขอกราบทูลเรื่องอ่าย่อพุทธวจนะให้เหลือสั้นที่สุดย่อพระไตรปิฎกเปิด แปดหมื่นสี่พัน พระขันธ์ให้ย่อที่สุดหลวงตาก็เลยถามว่าตอนพระพุทธเจ้าอยู่มีพระไตรปิฎกมีพุทธวจนะแล้วเหรอถึงไปกราบถามอย่างนั้นเรื่องบางเรื่องมันขัดแย้งกันมากเลยนะจริงไหมเพราะมันยังไม่มีพระไตรปิฎกเหมือนมีพระพุทธเจ้าบอกพระใบลานเปล่าอย่างเงี้ยมันจะมีใบลานเปล่าไงมันยังไม่มีพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้ายังอยู่อ่ะมันไม่มีต้องเรียนหลักประวัติศาสตร์ก่อน หลวงตาเนี่ยนะที่พูดอยู่ทุกวันนี้ที่ไม่พูดภาษาธรรมไม่ใช่ไม่รู้นะไม่ใช่ไม่เรียนไม่ใช่ไม่ศึกษา หลวงตาเนี่ยศึกษามาหลายศาสนามากกว่าจะจะเอาตัวเองมาลงทุนมาบวชมาปฏิบัติอย่าว่าแต่ศาสนาพุทธเลยศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์หลวงตาก็ศึกษา เราไม่ได้ไปว่าศาสนาอื่นเขาเราที่เราไปศึกษาเนี่ยเพราะว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องศึกษาก่อนเหมือนเราจะทำนาเราก็ต้องศึกษาวิธีทำนาก่อนเราจะค้าขายเราก็ต้องดูทำเลดูอะไรก่อนจริงไหมหลวงตาก็ต้องศึกษาศึกษาประวัติศาสตร์ทุกอย่างซื้อพระไตรปิฎกไปอ่านเองเลยก็อ่านศึกษามาจนทีนี้มาบวชก็ลงมือปฏิบัติก็เอาผลของการปฏิบัติมาพูดเอาเรื่องสภาวะมาพูดจะผิดจะถูกนะมันต้องวิเคราะห์เอาเองเชื่อไม่เชื่อมันเป็นอีกเรื่องนึงแต่ความเห็นของตัวเองมาตรฐานของตัวเองอย่าไปตัดสินคนอื่นมันมันไม่เป็นธรรม ให้ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาถ้ารักศาสนาจริงๆอ่ะไม่ใช่ไปตำหนิพระโยมสูงกว่าพระอย่างนั้นโยมดีกว่าพระโอ้ยนะกูดีมึงดีมึงกูผิดมึงถูกอยู่เงี้ยเหรอนี่หรือรักษาศาสนา ฮะไม่รู้หรอกไม่พูดหรอกมันไม่มันมารักษาตรงไหนอ่ะเทวดาเทวดามาสร้างวัดหรือไงเทวดามาหล่อพระพุทธรูปไงหลวงตาบวชมาไปอยู่ภูอยู่เขามาเขาก็อยู่ส่วนเขาอยู่คนละภพละภูมินิสัยวาสนากรรมของแต่ละบุคคล มันจะไปช่วยกันได้ยังไงมันจะไปแทรกแซงกันได้ยังไงพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เป็นผู้ชี้ทางเป็นผู้ส่องทางอันเรื่องจะลงมือทำน่ะมันขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นมันทำให้กันไม่ได้นั่นแหละคือเรื่องของกรรมกรรมะคือการกระทำพระพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรมนะศาสนาพุทธสอนเรื่องกรรมนะกรรมคือการกระทำบางคน ถึงขั้นว่าโอ้โหพระเนี่ยไม่ให้สร้างวัดแล้วจะอยู่ยังไงให้ไปอยู่บ้านด้วยยังไงให้ไปเช่าคอนโดอยู่ไงขนาดทุกวันนี้ได้ปลูกป่าอยู่เองแล้วนะพระนั่นนะเนี่ยมันเข้าทำนองนะมือไม่พายเอาตีนลาน้ำก็มีนะเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตยังไงอุบาสกอุบาสิกายังไงมาตำหนิพระเจ้าพระสงฆ์ขนาดภิกษุณีถือศีลสามร้อยสิบเอ็ดบวชมาร้อยพรรษาเป็นพระอรหันต์แล้วยังต้องเคารพภิกษุบวชสมมติสงฆ์บวชวันเดียวนะผู้รู้ธรรมแปดประการไหนล่ะเคารพในธรรมเคารพพระพุทธเจ้าเคารพศาสนาตัวเองเป็นอาฐานะด้วยซ้ำไม่ในฐานะที่จะมาตำหนิติเตียนใครด้วยซ้ำไปถ้ามันไม่ดีก็ไม่มีคนศรัทธาก็เสื่อมไปเองละคนนั่นนะกรรมของใครของมันจริงไหมถ้าไปมองคนอื่นโง่ไปหมดมันก็โอ้ยไม่รู้ละนั่นนะก็ดูเอาเองอะนะนี่แหละคือธรรม ศาสนาพุทธเรางดงามมาก ยิ่งมีกุลบุตรกุลธิดามาศึกษามาปฏิบัติบวชปฏิบัติเล่าเรียนมากเท่าไหร่นั่นแหละศาสนาคือคนนะถ้าใจคนเสื่อมทุกวันนี่โอ้โห จำไว้นะประเพณีอันดีงามก็มีหลวงตาเนี่ยถือว่าเกิดนานพอสมควรละหกสิบปีเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กๆนี่นะถ้าไปวัดไปวาถ้าไม่มีมวลยาไม่มีหมากนะใส่จานไปถวายครูบาอาจารย์ถือว่า เป็นคนที่ใช้ไม่ได้มากเลยนะทุกวันนี้โอ้โห ต่อต้านสูบบุหรี่ทำลายนั่นทำลายนี่ต่อต้านนั่นแต่ความชั่วไม่เห็นมันลดลงเลยไล่ตีกันฆ่ากันแทงกันกินเหล้าเมายาอวดนั่นอวดนี่โอ้โหอารมณ์ร้อนฮะอันไหนมันดีมันงามมันผิดมันถูกแยกแยะไม่เป็นนะทุกวันนี้ไม่ใช่คนดีลดลงคนชั่วเพิ่มขึ้นนะสมัยนี้ เพราะคนไม่รู้จักแยกแยะอะไรเลย ขาดหลักเหตุผลถ้าเราพูดกันด้วยเหตุด้วยผลว่าศาสนาหรือคนก็ตามจะทำอะไรนะมีสติปัญญาอย่าพึงเชื่อแม้แต่มีในตำราอย่าพึงเชื่อแม้แต่เรื่องเล่าสืบสืบกันมาอย่าพึงเชื่อแม้แต่คนนั้นมันเป็นครูของเราแม้แต่หลวงตาพูดนี่ก็อย่าเชื่อ พระองค์ก็ยังบอกว่าแม้แต่รวมทั้งพระองค์ด้วยนะอย่าพึงเชื่อนี่คือความงดงามของศาสนาพุทธ